แม่ไม่เอาน้องพี่น้องวันนี้โอ้ยไม่เอาน้องครับน้องวันนี้โอ้ยโอ้ย โอ้ยเอาเลยพี่น้องเอ้ยเมาเสียเมาตาโดนลมเนาะนี่โอ้ย โอ้ยเก็บไปตายมาทันพี่น้องพาไปเบิ่งวิวโอ้ย โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอา อายุมันเป็นยังครับมีแต่หินหมดแล้ว นี่ครับเราไป ดูถ้ำค้างคาวนะครับ บรรยากาศครับบรรยากาศ บรรยากาศครับ โอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ดทางไหนครับ เขาเจ้าไปถ่ายแล้วครับกลุ่มหนึ่งครับ โอ้โห รูปไรครับ ตะยานครับตะยาน บรรยากาศนะฮะ ช่วงแรงครับกำลังทำ6 โมงกว่าๆเลยครับ นี่ครับเมียมครับเมียม <laughs> ตะยานครับตะยานตอนนี้ ปลาเบิด นี่ว่ะ ลบครับลบลบลบ ลบลบ ครับเขาลงไปในป่านะครับ เป็นถ้ำนะครับ ที่เบิ่งครับ มา ที่เบิ่งนะครับ ทางเข้าไป ป่า ครับ งานครับ โอ้ นี่ครับเสียขาวครับนี่ครับ เสียขาวครับไอ้แนบโอ้
ยังไงครับยังไงครับ
ครับ
สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขทุกคน
หนุ่มเห็ดเบานะครับ
นุ่มหมอน
หนุ่มหนามน
มื้อนี้ว่ามีลมครับก็เลยมาหาลมหาแรงกันซะละ
คนหนาธนูนะครับนี่
หนามุนพุทธหนาธนุ
ตาบ้าครับตาบ้าครับ พนักงานที่งานต้องหัวครับนั่นมัดแหครับตอนนี้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ไหนนะครับประธานมัน
ครับผมสวัสดีครับผม
โอ้
อยากขึ้นลูกเมียเนี่ย
โอ้
คือสิเมื่อยเนาะ มึงกินรถไปทางไหนบ่
อันนี้นะ
ทำครับทำครับ
โอ้ทำนะครับทำไม่เกียนะครับตั้งสมัยโบราณโบราณครับ
ลูกหลานกับสืบเข้าสืบต่อกันมาทั้งซุมื้อนี่ล่ะ
ได้กินครับได้กินมานี่ กินแห้งก่อน เอา เดี๋ยวนะครับเสีย ช่วงได้ตบนะครับเนาะพักก่อนช่วงนี้
เนี่ยหรอ
ครับว่าอย่างนี้จังหวะหนึ่งครับก็โดนเตือบแล้วท่านได้คำอยู่บ่นี่ โหล่ะ
รอสักครู่พี่น้อง
นี่ครับต้องสีดาลวครับแล้วก็แหกักไก่มันก็บินออกทำนี้ครับ
นี่แหละพี่น้องให้วิถีชาวบ้าน วิถีอีสาน วิถีชาวบ้านวิถีอีสานครับ
เอาถ้าเบิ่งตอนต่อไปนะครับหมดละอีกจักหน่อยนะครับ เฮ้ยครับวิวหมดละ สูงเติบครับ
เป็นข่าวเนาะ
อยู่ครับอยู่
ไปไปไปมือกล้องอ่ะ
ฮ้อนเติมครับในช่วงฮ้อนครับอุ้ยวิวมันนะ
หน้าฮ้อนหน้าฮ้อนด้วย
ว่าเดี๋ยวกลับมาใส่เนาะ
ชี้เดียวไหมชี้เดียวทันเลย
เขาอยู่ตีดิใช่เนี่ยเขาอยู่ตีน้องเขาเนี่ยตอนนี้ มันไม่เคยพอพี่
เอาเดี๋ยวถ้าเบิ่งช่วงตบนะครับสิเปิดให้เบิ่ง
เอาขึ้นดูเดี๋ยว
พี่น้องออกมาแล้วนะครับออกมาแล้วนะ ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมานะ พี่น้อง เอา
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
บ้าหมอนออกมาแล้วนะเอา
เบาหมอน นุ่มคนหนามน
ไปไหมไปไหมไปไหม
มันจะกินบักขี้ดา
ไปไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหม มันเหลือหก
โอ้ซ้ำนี่นี่แหละมากับมันเขาบอกว่าซ้ำนี่แหละออก
ทุ่ม เอาไหมเอาไหมครับเข้าไหมเข้าไหม
แล้วออกสองตัวเนาะ
บาวตาครับ
ออกสองตัวไหม
พอนะครับมันนี่ บาวตาครับพอครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับบาวตาครับเดี๋ยวเบิ่งนะครับ
นั่นนั่นนั่น
นี่ครับ พี่ครับพี่น้องอย่า นี่ครับ ขางข้าวครับ ครับสองตัวครับ
ของกู เออเอาเกือบฟาดนั่นแหละ ปวดหัว
อันนี้ไม่ได้ไปเฮ็ดกินนะครับนี่เอาไปเฮ็ดยาไก่ครับ
ที่ของกันอยู่ ดึงหมด
ของอยูเบิดปีเดี๋ยวบ้างเนี่ย
ออกแน่ เอาออกแน่สำหรับกระเป๋า
ถึงครับตัวแรกครับตัวแรกเพีย
เพียตัวนึง ไปเข้าไปเข้าไปนิดหน่อยเข้าไป กินเลย
ได้เข้าไปใน
ออกมาไว้ๆดิใช่แบบที่ดามัน
โอ้
ไม่ได้เลย มันไม่กัดไม่กินเกลือ
เอาลงไปตายเชิง
ตาใส่เกลือบ่
โอ้ไปใส่ยังเกือบเฉียวน้อยๆนึง
เจ้ากัดเจ็บอีตัวนี้
อุ้ย เข้าไปไหม
ตัดมาอย่าง
เอาไปไหน ในเข้าไป
เข้าไปเข้าไป
ผู้หลานยับไปนั่งไกลๆหุ่นหมดละ
เข้าไปเปลี่ยน
เปลี่ยนกาย
นี่ครับนี่ครับ
อันนี้ยับ
เปลี่ยน
สืบทอด
ออกไป
กายดิ
ครับสืบทอดนี่ละเล็กน้อยครับนี่ละ
เข้าไป เอาเข้าไปตีนเลยนี่นั่นละเข้าไป ไปนั่งอยู่ นี่กินแบบที่ดา ขามึงเนี่ยเข้าไปใกล้ไรนั่น เออนั่นละ ตื่นเฉียวว่าไงใช่ไหม
ครับทั้งหมดครับสบายนอนอูขันมันตกขันมันอูขาคดีหมดนะครับ เห็นว่าหินก้อนใหญ่ๆหมด
เวลามองเบียร์จะได้
บรรยากาศครับกำลังค่ำครับ เอาจับตาควายเบิ่งครับ
เอาไฟมาแบตมาไว้แน่เป็นมืดเนาะโอ้ยสิเปิดแล้วหรอกเปิดให้หรอกเปิดเปิด
สวัสดีครับ อย่าเวลากินซีดาได้ครับ พี่น้องพี่น้อง
โอ้ปิด เจ้าปิดเนี่ย
บ่แม่น บ่ปิดหัวอันนี้
เจ้าปิดหูมันเลียงเขาไปดิ
เอ้าได้ล่ะ
หัวทั้งหัวทั้งหัว
ปิดหูก่อนดูนั่น
โอ้
โอ้นะครับ
เอาบ่ปิดหู
โอ้เจ้าจับพ่อแม่จ้า
หมอมันตายแล้ว บักแน่นะเพราะว่าเนี่ยมันของไหมพยายามมันเกี่ยวกันสิมันพยายามมันของ นั่นเห็นบ่
พี่น้อง
มันของไหมตะ จับเอา มันบ่เก็บพอปานใดหรอกเนี่ยมันสิออกนี่
เขาไปจับไฟไปจ้ะ
ยิกหัวนี่หน่อยๆเห็นบ่น่ะมันของอ่ะมันของมันนี้ตัวนี้
จับปีไหมจับปีดีไหม
บอกว่าจับไปสิพี่หนู
จับใหญ่มัน
เขียน
จับไปสิ
ถือหินไหม จับบอกเออจับบอกจากหิน
เคยเห็นอยู่
มาเขาจะเขาที่เที่ยว
นะครับเอาเนาะ พี่น้องเอาเนาะ อะไรพี่น้องหาเนาะออกมาเนาะครับ ครับ
ไว้แค่นั้นก็ได้จ้ะ
เอาแล้วครับเอาแล้ว
พุ่นพุ่นพุ่น ทุ่มหัวจัง
เอา
แขวนเขาไปแล้วมั้ง
ข้าเสีย เข้าไปเข้าไป
มาแล้วครับมาแล้ว นี่ครับนี่
นำกูที
นี่ <laughs> กัดมือครับกัดมือ พี่น้องพี่น้อง เดี๋ยวเปียเปีย เปียเปีย
อืม
คันเฮ็ดดีๆนี่เฮ็ด บ่เฮ็ดทำไรมันนึกโดดเด้
นี่ครับ
ก็พอบอกหมวกเนื้อ
โอ้ยพวกหมอสามเหลี่ยมจะลุงไปมันก็ตายไปแล้วเนาะ
ถึงสามเหลี่ยมถึง
ฟาดกันให้เอามือตบก็ได้
ผ่าเหลืองปุ่มยักษ์
โอ้
เผาเนาะ
มันก็ตายไปตัวเนาะ
เปลี่ยนไป
มืด
มันแห้งไหล
ครับ
จังเนาะมันบางๆเนาะมันบางตัวเนาะปืนบ่กัน
ป่ากำลังมืด บรรยากาศป่ากำลังมืดครับ
ใช่นี่ถือประกาศนี่ มันเป็นแบบนี้หมดหรอ
เรามันบางแห้ง
ใช่
งบงบ โอ้ย
ครับ
น้องไทยแต่บ้านเมืองโปนยิ่งดีไอ้ใช่ ต้องเงาแบบนี้ อยู่มาแต่บ้านน้อง เออบ้านรถขวา
คืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จังหวัดบานไป
หุ่น
ออกไปหัวใหญ่ไหม
จังหวะ
หมุนหมุนทั้งหมุน
โอ้มันต้องไม่ไกลหนีจ่าไป
โอ้ปืนว่ากันยิ่งดีปืนบอกไทยให้
โอ้
ใจไป
เนี่ยต้องเอาไม้ไก่ให้หนี
แล้วว่าสิขายแล้วว่าสิเอาเกลือกันเดี๋ยวผมบอก
มันถึงสูงเบิด
บ่ต้องเอาเกลือมัน
ให้ทั้งทึ่งเบีย
หมูไฟเชียว
ให้ทั้งทึ่งเบีย
น้ำปีสอนแล้วพวกนี้เพื่อต้องการอยากได้
นี่
คือสั่งได้ด้วยแหละ เอาชีวิตเอง ต้องเงา
ไม่ได้
อันนี้บ่ลงไป มันเข้าไปเลยดิ
ต้องเอาลงน้ำ ถิ่มรูปลงให้ ปัดสองมือ
นี่เป็นผู้บอกว่าก่อนให้ลูกแหลงกะกะ เราบ่ลงกับบินเขาเขาแล้ว
มาแล้ว
เขาไปแล้ว
โอ้กัดทำครับ
กันมือกู
กัดมือเหรอนี่ มืดครับบรรยากาศภายนอกครับ กลางมืดครับ
ดวงจันทร์
เห็ดทึบเลยครับ นี่ครับทำ
มันอยู่เสียไหม
โอ้ยผักผัก
นี่แล้วนี่
เป็นเพลงนี่
กัดมือหน่อย
นะครับ ตาบาดนะครับ พี่น้อง เซ็ตของดองนี่เขาครับ นะครับมันเขาห้ำครับเขาห้ำ โอ้ การทำเสียขาวนะครับ นะครับ แสดงว่าเป็นอีเกียแม่ครับ
นี่เขียน
มันเขาห้ำ พี่น้องสองตัวสองตัวกันนะ
ตัวนู้น
ส่งเขาหลอกพากันยางน้ำหินมาก
โอ้ยกัน
กว่ากำลังเขาทำหินพอดีโอ้ยเสียดายมัน เขาไม่ได้ดีอยู่ตรงนี้
ไม่ก็ไม่
ไม่ได้รอแล้วนั่งแย่งไฟหาเห็นก็ไม่เห็น มันเขาไปตี
ถือ
ไป
กัน
ตอนนี้ก็เวลา ทุ่มแล้วครับ ออกห่างๆครับ มืดเบิดแล้วครับมืดเบิดแล้ว ครับ พี่น้องออกแล้วออกแล้ว เรียบร้อย
เหี้ย
นั่น
พี่น้อง นี่ตบกันแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้ ตบกันแล้วฮะนี่
ให้เรา
ไหนครับมาเสียครับไหนครับ เอา รุ่นตัวไหมนะครับ พี่น้อง นี่ มาจะไม่สบายครับ
ตาแดงก็ช่องแบนเหรอ
ตบสาวๆสิ พี่น้องพี่น้อง
เป็นรอยออกอ่ะ
นี่
เป็นไม่เงียบ
พี่น้องเอา เหมือนกันไปครับ
เอาแล้ว
พี่น้อง
โอ้
พี่น้อง
ตบกันเกี้ยเลยดิ
โอ้ยกับ ไฟพ้นกับไฟทุน
เอาแหมาลัดเอาเลยเนาะ คนนี้มัน
พี่น้อง
ถือกินนะ
แสดงว่าให้พ้นกันเลาะคักคือกันเป็นข่าวเนาะ
ว้าย
หากินเนี่ยนะ ตกจะมาว่าตัวลูกตัวหลานเราเลย
ครับฟังประวัตินะครับ
แต่บรรพบุรุษเหนือมาไหม
ทำนี่มีตำนานตัว
มันเนี่ยแหละลงไปเล็กมันสิทำนี่ทีนี้พวกเนาะ เต้นเนี่ย ต้องเลี้ยงหนูจากตัวติดกล่องมันเลี้ยงลงไป
ติดใจเกียร์
งูนั่น
ติดใส่เกียร์ไหม หากล่องหน่อยๆติดใส่เห็นบินลงไป
พี่น้องสองตัวสองตัวพี่น้องเฮ้ยไม่
ตายสีเดียว
จับไหม
เดี๋ยวพอละ
มัน
พี่น้องครับ มันจะยืมไฟเลย
บักแม่มุดลงไปจับเอาเลย
จอดยังอยู่
คนนี้ยังกำลัง
แต่เราก็เห็นเลยล่ะมันห่างเรามันห่างเรา เห็นดินตัวเดียวมัน
หุ่นข้างล่าง
โอ้ทางไหน จับเป็นกลุ่มปุ่มก็
ยับทำครับยับอยู่ลูก
ให้บักแม่มุดลงไปไป
โอ้ยเป็นเว้ยแค่นั้น
นี่ครับ
มันมีหินตัวนี้ขับเยอะอยู่มันเลยบ่งับลงหินนี่เนาะมีหินชุบนั้นเนาะ
พี่น้องเห็นไหม
สาวว่าสมบูรณ์แบบแล้วเนาะ
เป็นเลือกๆนอนเลยก็ยังมันเป็นพวงเลย
มีหลายหูบ่
จ้ะหัวไฟ
ปวดตาเราดิโอ้
เฮ้ย
กินเลย
ไหนครับตอนนี้
เก็บแล้ว
ไปไหนกัน
ไปเผย
โอ้กูเงี้ยจ้ะ
กูสิแง้ง มันหาเลย
มีไฟเลยยังมันนี่
บอกแอลหรือเปล่า
น้อยครับ เอวครับเอวเอวเอว เว้ยนะครับเว้ยเนาะ โอ้ โอ้ยตายครับตาย ลงมาเลย เห็นไหม ฮะพี่น้องฮะ ทางนี้ทางโก ไงวะ ครับ ตาม เบาเสียไปนะครับเนาะ โอ้เอาละพี่น้องเรา โอ้ น้ำแล้วน้ำแล้ว พี่น้องไว้แล้ว ไปยุ่งได้ไหม นี่พี่น้อง โอ้ เมื่อยครับเมื่อย โอ้ เมื่อยเติบครับเมื่อยเติบ โอ้ เมื่อยครับเมื่อยครับไม่มีไฟครับยัง
แต่ลูกจริงเลยเชียว ไม่แบบว่า ถ้าเด็กมาอาบดิ
<laughs> มาดูเพิ่นนะครับเบาเสียว่ะ <laughs> โอ้ครับสูงมาสูง ครับ
อย่าไปไหน
โอ้น้องเอ้ย โอ้พี่น้อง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  โอ้โอ้ นี่เลย คนเอกแก วุ่นอยู่พี่ อยู่พี่ เพิ่งครับสูงว่าสูงหุ่นละ ทางกลับแล้วครับ เบ้าเสียครับตาบ้าครับได้ว่าค่อยๆนะครับ โอ้ แมงเขาคอ เชิดเชิด โอ้
อ้าวไม่เยอะ
โอ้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  โอ้ นี่ครับเบ้าเสียครับเบ้าตาครับ นี่ครับ นะครับเนาะบรรยากาศครับป้า ครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้พี่น้องโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ลงเขาบ้านแล้วนี่
โอ้ย
โอ้ มาตายเลย
โอ้ย เอ้ยพี่น้องมือจับกล้องครับ รถเขาป้าเหรอนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้บรรยากาศครับบรรยากาศ โอ้ โอ้นำ โอ้พี่น้อง ครับเปลี่ยนดีขนาดครับ ครับ เฮ้ยแม่ไม่ยังน้องพี่น้องวันนี้โอ้ยไม่ยังน้องครับน้องวันนี้โอ้ยโอ้ย โอ้ยเอาเลยพี่น้องเอ้ยเมาเสียเมาตาโดนลมแล้วนี่โอ้ย โอ้ยเก็บไปทายมาทันพี่น้องพาไปเบิ่งวิวโอ้ยโอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอา ใครอยู่มาเป็นยังครับมีแต่หินหมดแล้วโอ้
นี่นะครับ
เวลาหินครับ โอ้ โอ้ พี่น้องเมียมอยู่นะครับ โอ้โอ้บ่าวเสียกับบ่าวตากับเฮ็ดโชว์ถึงไงเมื่อกี้นี่ เอาเดี๋ยวขาหอดรอบบ้านแล้วครับเอาโอ้พี่น้องก็ได้ออกมาหอดถนนใหญ่แล้วครับ หอดถนนใหญ่แล้วครับ พระครับ ก็จะรักษาประตูวัดนะครับ โอ้นี่ครับสิสัมผัสอยู่ครับนี่เป็นแนวเมื่อกี้
โอ้ลงลงลง
เอ๊ะอันนี้ครับ ลมเมื่อกี้นี่ครับ โอ้
ไป
เป็นแนวเมื่อกี้นี่มันมืนยังครับมัน
มืนใช่ครับ
มันนี่ใต้ครับโอ้ มันขาเข้าเรือนวัดครับ
เจ็บหลายเติบครับเจ็บหลายเติบครับ
โอ้เจ็บหลายเติบ
เจ็บแขนเลย
โอ้ เอาเดี๋ยวสิ
ครับพี่น้องมันครับ
ถามมึงช่วงเฮ็ดกินนะครับเนาะเอา อ๋อพี่น้องครับ
ว่าจะปิ้นค่อยๆดิ
นี่ครับพี่น้อง
ไก่ผดไว้เนาะ
ไอ้ใจยังไม่นั่น
นี่ครับพี่น้อง
ไก่ผดไว้บ่มาไก่ไว้
98ตัวครับแยก2ตัวเป็นร้อยครับ ครับพ่อที่เฮ็ดสางนะครับเฮ็ดปีกินนี่ นี่ครับตัวมันเป็นที่นะครับนี่
เขา
นี่ครับนี่ครับข้างข้าวไงครับ เบิ้งครับมันละ
จะดราม่าไปแล้ว
นี่ละมานะครับมันไม่เห็ดยาไก่ครับนี่ นี่ครับชูกำลังยาเด็ดนะครับนี่
อย่าโลกสวย
ในโลกสวยนะครับ ว่าเอามาเห็ดยาไก่ครับ ชูกำลังไก่ตีครับ